รู้สึกไม่ได้คุยกับกล้องนานแล้วจริงๆทุกครั้งอะก่อน edit อะเราจะพูดประโยคนี้เสมอว่าไม่ได้พูดกับกล้องมานาน
รู้สึกว่ารอบนี้นานจริง วันนั้นน่ะกลับไปดูคลิปที่ไปเวียดนาม แล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงการตัดคลิปกลับมา vlog ดีกว่า จริงๆหลังจากระนองก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะระนองไปเดือนเจ็ด เดือนแปดก็ไม่ได้ไป เดือนเก้ามีแวบไปขอนแก่นมา แต่ว่าแบบมันเป็นทริปที่สั้น แล้วก็แบบไม่ได้ vlog อะไร มีคลิปนู่นนี่บ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะแบบถ่ายเป็น vlog นะคะ เกิดขึ้นเยอะมาก คือสองเดือนที่ผ่านมา คือชอบกล้องฟิล์มนะคะ อันนี้เป็นกล้องฟิล์มกล้องแรก จริงๆฟิล์มอันเนี้ยก็ยังเป็นม้วนแรกด้วยนะ ยังถ่ายไม่หมดเลย ไม่ค่อยได้ไปไหนที่มันเป็น outdoor นะคะ ไม่รู้ว่าการพยายามกลับมา vlog ครั้งนี้มันจะได้ผลไหม แต่ว่าอย่างหนึ่งที่รู้ก็คือความพยายามทำให้เราได้พยายามนะคะ Let's go ประเด็นคือเมื่อกี้เอานิ้วมาใกล้ๆอย่างเงี้ย แล้วแบบเมื่อกี้กล้องแบบโฟกัสไปเร็วมาก ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้เราจะพาไปไหว้พระกันที่จีเต็กลิ้มจังหวัดนครนายกนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นกระแสไวรัลมากๆ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะ เรามาแวะทานมื้อเช้านะคะ ที่ horme cafe นะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในรั้วเดียวกับบ้านส้มตำนะคะ ตรงถนนบางนาตราด ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ยอมรับว่ามาบ่อยจริงๆนะคะ
แซลมอนนะครับผม
ส่วนตัวรู้สึกว่าร้านนี้จากบ้านเราอะเดินทางมาค่อนข้างง่ายแล้วก็ใกล้นะคะแล้วก็ชอบการตกแต่งร้านเขามันดูธรรมชาติอะแล้วเมนูเขาก็คือค่อนข้างถูกปากนะคะอาหารอร่อยมากแต่ว่าจริงๆก็สั่งเหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะคะถ้าเป็นกาแฟเราจะสั่งเป็นคาปูชิโน่เย็นเปลี่ยนเป็น oat milk แต่ว่าคุณแม่ชอบยูสุอเมริกาโน่เขาอร่อยเหมือนกันนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นตัว breakfast นะคะ
มาหิวแล้วเหรอ
ส่วนตัวจะชอบกินอันนี้เลยอะเป็นเหมือน
หิวสิ
salmon egg benedict นะคะ แล้วก็คุณแม่จะชอบเป็น scramble egg แล้วก็คุณแม่เป็นแฟนคลับเอ่อ scramble egg นะคะ คุณแม่บอกว่าจากที่ไปกินกินมาหลายๆคาเฟ่แถวบ้านเนี่ย ที่นี่อร่อยสุดนะคะตอนนี้ ต้องสารภาพนะคะว่าจริงๆแล้วที่ไปเนี่ยคือคุณแม่เห็นใน TikTok แล้วคุณแม่ก็เลยอยากไปนะคะเพราะว่าคุณแม่เป็นสายมูจริงๆเราไม่เคยได้ยินชื่อสถานที่นี้มาก่อนนะคะแต่ว่ามันเหมือนเป็นพุทธสถานนะคะเป็นวัดจีนแหละอืมแต่ว่ามันเป็นการทำบุญที่รู้สึกนานมากนะคะเกือบสองชั่วโมงอะตั้งสิบจุดนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่าแบบเออแต่ละจุดมันเป็นยังไงบ้าง
นี่ก็ถึงศาลแล้วนะคะ Content TikToker ท่านหนึ่ง อากาศร้อน ร้อนมาก
อันนี้จะเป็นตรงจุดแรกนะคะ เขาจะให้เราเลือกก่อนว่าเราอยากทำเซตเล็กหรือว่าเซตใหญ่นะ
ใหญ่เสริมดวงการเงินโชคลาภร้อยเก้าสิบแล้วก็ชุดเล็กเก้าสิบค่ะ ใช้ธูปเทียนประจำวันเกิดค่ะ
ชุดใหญ่ค่ะ
เกิดวันอะไรบ้างคะ อันนี้วันเสาร์ค่ะ อังคารจันทร์
วันเสาร์
ที่หนึ่งจ้ะ
ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนเราไหมนะคะ แต่ว่าหนึ่งใน struggle ในการเข้าวัดจีนอะคือด้วยความที่มันมีหลายจุด เราจะไม่รู้ว่าจุดไหนเราจะต้องเอ่อทำอะไร จุดธูปกี่ดอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะมีโต๊ะให้วางของใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่อะของทางวัดคอยยืนดูว่าโอเค อันเนี้ยเป็นของคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะคอยบอกว่าโอเค จากตรงนี้แล้วต้องไปไหนต่อ คือเรารู้สึกว่ามัน helpful มากกว่าบางครั้งที่แบบเราแค่อ่านป้ายเอานะคะ
Waiting on you to pull back the curtains. And I've been standing on the sidelines, waiting till the time's right to make you mine. 'Cause ever since the first time you opened up my world, I just can't seem to close my eyes and sleep. I'm locked inside this daydream, don't need any saving.
อันนี้น่าจะเสร็จจาก สาม จุดแรกนะคะ คือ สาม จุดแรกเนี่ยเขาจะอยู่ค่อนข้างใกล้กันนะคะ ก็เลยเดินไปเดินมาได้มันไม่ได้รู้สึกว่าไกลมากนะคะ ประเด็นเลยคือ อันนี้คือจุดที่สี่นะคะ คืออันนั้นจะเป็นจุดที่สี่ ห้า หก เจ็ด ข้างหลังอะ แต่ว่าเราต้องมายืนที่ลานตรงนี้นะคะ แล้วตอนที่เราขอพรเนี่ย เราก็ต้องยืนให้เราอะขาครึ่งนึงอยู่บนสีดำครึ่งนึงอยู่บนสีขาวนะคะ ซึ่งมันร้อนมาก แต่คือก็ยังดีนะคะ ที่ทางวัดเขามีคนมาคอยกางร่มให้ผู้สูงอายุนะ เพราะมันร้อนจริงๆตอนกลางวัน พอเข้ามานะคะ คือในแต่ละจุดจริงๆเราสามารถเลือกได้นะ ถ้าเราอยากทำบุญเพิ่มเติมซื้อเทียนอะไรอย่างเงี้ยมาถวายก็ได้นะคะ
บัญชีไว้เขียนไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวคุณลงให้ป้าด้วยแล้วกัน ตัวเงินแล้วก็เวลาแค่นั้นเลย เอาแล้วจุดธูปสี่สิบสองดอกตรงไหน
นี่ก็กำลังจะไปต่อจุดที่หกนะคะ หลายจุดเหลือเกิน มอม ร้อนไหม
ร้อน
ร้อน ร้อนมากนะคะ นี่ก็คือกำลังจะมาจุดที่หกแล้วนะ
ตรงนี้นะคะเราก็สามารถถือป้ายที่เขาวางไว้ให้นะ แล้วก็สวดมนต์ได้นะคะ แล้วก็เข้าไปไหว้พระข้างในได้อีกเหมือนกันนะ
ไปจุดที่เจ็ดต่อนะคะ คือร้อน ร้อนมาก
ไปเลยค่ะแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน
I need you to wake me up. I fall asleep, I'm dreaming that you think of me. But if you just do Cool, I won't be your fool. And when I fall asleep, I'm dreaming that you.
จุดที่แปดแล้วนะคะ
ตรงจุดที่แปดนะคะ จะเป็นจุดที่เราจะต้องเอาเอ่อกระดาษเนี่ยมาเผาในโลงก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปไหว้พระข้างในต่อนะคะ แต่จะเรียกได้ว่าตรงนี้เป็นไฮไลท์ของจุดนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าอย่างตอนที่คุณแม่บอกก็คือคุณแม่อยากมาตรงนี้แหละ ที่เป็นที่ที่เราสามารถเข้าไปเอากระเป๋าเงินของเราเนี่ยเอาแล้วก็ไปลูบกับรูปปั้นนะคะ เหมือนแบบเออเรียกให้เงินทองไหลมาเทมาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ณจุดนี้ก็คือกำลังนับธูปไปได้เท่าไหร่นะ สี่สิบสอง ดอกนะคะ คือเยอะมากอะ
นะครับ แล้วขวามือเทพประธานทรัพย์ แล้วก็เอาใบชาตั้งถวายไว้นะครับ ส่วนท่านที่จะขอ
ตอนเช้าคือไม่ได้เตรียมตัวนะคะ คุณแม่ให้เอากระเป๋าตังค์ไป แล้วคือปกติเป็นคนมีกระเป๋าตังค์สองใบนะคะ แล้วเป็นสีดำทั้งสองใบ แล้วก็เอ่อนั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงมีกระเป๋าตังค์สองใบนะคะ แต่ว่าก็เอาไปทั้งสองใบด้วยเลย
สภาพล่าสุดนะคะ นี่ก็เสร็จ จุดที่แปดแล้วกำลังจะไปจุดที่เก้านะคะ ก็จะเหลือแค่ธูปอันนี้ รู้สึกว่าตอนนี้ทั้งตัวมีแต่กลิ่นธูปมากๆ ที่เนี่ยใหญ่แล้วเขาก็จัดการค่อนข้างดีนะคะ ก็คือแบบว่าทุก station ก็จะแบบว่ามีพี่เขาคอยบอกอะไรเงี้ยว่าแบบต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้อากาศมันร้อนมากนะคะ มันก็เลยแบบ ร้อนอ่ะ อืมหน้าก็คือแบบ ที่สุดแล้วตอนนี้
และอีกหนึ่ง struggle ในตอนนี้นะคะ ก็คือการที่เอ่ออันเนี้ยคือเราก็ต้องลูบเหมือนเดิมใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะต้องอ่านบทสวดที่เหมือนเป็นจีนแต้จิ๋วหรอ ที่มันไม่ใช่จีนกลาง แล้วเขียนเป็นภาษาไทยอ่ะ <laughs> คือด้วยความที่ไม่ได้เอาแว่นไปนะคะ แล้วมันก็มองไม่ค่อยเห็น บวกกับก็ไม่แน่ใจว่าอ่านบทสวดที่เป็นภาษาไทยถูกไหมนะคะ แล้วก็ต้องสวดไปใช่ไหม แล้วก็ลูบไป แล้วก็นับไปให้ครบแปดรอบด้วยนะคะ รู้สึกว่าแบบ there's a lot going on at the same time มากๆเลยนะคะ แต่ว่าตั้งใจสวดมากนะ
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ปะ
อันนี้เสร็จแล้วแต่ขอเวลา สิบห้า นาทีในการ ไล่ตั้งแต่จุดที่หนึ่งจนจุดสุดท้าย แล้วเดี๋ยวไปจุดที่สิบต้องขับรถไป
โอเค จุดที่สิบต้องขับรถไปนะคะ
อยู่ตรงที่ทางที่เราเห็น
อ๋อ อันนี้เราย้อน โอเคนี้ก็คือเหมือนเป็นวนหนึ่งรอบนะคะ ก็คือเป็นจุดที่หนึ่งถึงจุดที่เก้าแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้จะเดินกลับไปตรงจุดที่หนึ่งไปถ่ายรูปเหรอ
I love my mom again ตอนนี้แม่คงมีความสุขในการถ่ายคอนเทนต์แม่มาไหว้พระทำบุญนะคะ แต่ว่าไม่อยากให้แม่ลืมลูกในตอนนี้
ถึงจุดที่สิบนะคะ คือจุดที่สิบอะมันเป็นจุดที่ต้องขับรถมานะ ไม่รู้หลายคนรู้ไหมนะคะ แต่ว่านี้เขาบอกให้ขับรถมา คือเปียกไปทั้งตัวนะคะ เหงื่อคือแบบทั้งตัวจริงๆมันร้อนมาก จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลนะ แต่ว่าถ้าเดินมามันก็คงไม่ไหวอะมันร้อนจริงๆ
คือทุกคนจะสารภาพว่าตอนแรกอะคิดว่ากล่องสีแดงเป็นขนมเปี๊ยะนะคะ จริงๆมันไม่ใช่นะ คือตอนแรกอะก็คิดว่าเป็นขนมเปี๊ยะตอนที่คุณแม่เอาเข้าไปถวายแบบไปไหว้พระข้างในก็ยังถามอยู่เลยว่าเออแล้วเอาขนมเปี๊ยะไว้ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วมันคือประทัดนะคะ มันคือธูปที่จุดหาเลขอะ
ก็นี่กำลังเดินขึ้นชั้นสองข้างในนะคะ เขาบอกว่าเขาบอกว่าขึ้นไปขอพรได้นะคะ แล้วก็เป็นจุดชมวิว ชั้นครึ่งไม่ตรงนี้แสงสวย
จริงๆตรงนี้ถ่ายสวยเลย
แต่มันไม่ค่อยมีอะไรตรงนี้อะแต่ว่าเมื่อกี้แสงสวยนะคะ มาเราใช้เวลาไหว้ทั้งหมดอะจุดที่หนึ่งถึงจุดที่สิบอะนานเท่าไหร่สองชั่วโมงนะคะ โห ร้อนแน่ๆนะ
เราน่าจะหิ้วรองเท้ามา
ร้อนไหมเปิ้ล
ไม่เท่าไหร่
ก็ยังร้อนแบบทนได้อยู่นิดนึงนะคะ นี่เมื่อกี้เราออกมาจากทางนี้นะ นี่เป็นวิวข้างบน step ต่อไปก็คือจุดประทัดนะคะ แล้วก็ไปกินข้าว ก็คือจุดให้เรียบร้อย <laughs> ก็คือจุดให้เรียบร้อยเลยนะคะ แบบว่าไม่รู้เขาเขาจุดให้เลยใช่ป่ะเปิ้ลแบบว่าไม่รู้เลยนะคะ ว่าจะไปจุด
จุดที่นครนายก
จุดที่นครนายกนะคะ แต่ว่าตอนแรกไม่รู้ว่าเขาจะไปจุดให้ตรงนั้น นึกว่าเขาจะเดินมาบอกเราก่อน
เจ๊เขาถามเลขหางประทัดเนี่ย เสี่ยงโชคดูครับ
เลขหางประทัดที่เจ๊รอนะคะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ถ้ารางวัลที่หนึ่งมา
ต้องเลขเหมือนกันนะคะเนี่ย
โอเค เราต้องดูเลขอันไหนอะเปิ้ล
ผสม
เป็นอัน wrap up การไหว้ทั้ง สิบ จุด แล้วก็เจก็ได้เลขหางประทัดมานะคะ ก็ถือว่า success วันนี้ เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน
One hour later.
ถึงร้านแล้วนะคะ ก็คือร้อนแล้วก็หิวน้ำมากอะตอนเนี้ย แต่ว่าร้านก็ดูดีรถเยอะนะ เรามาร้านนี้นะคะ บ้านริมน้ำ
เอาตรงนี้หรือตรงนู้น
ตรงนี้ก็ได้มั้ง
ตรงนี้ก็ได้ โอเคจ้ะอ่ะเลือกเลยนะว่าชอบ
อ่า อาหารยังไม่มาเลยลูก มาเท่าไหร่นะ
แปดร้อยสิบบาท
ทั้งหมดที่เห็นนะคะ
ใช่
คือ แปดร้อยสิบบาท ถือว่าราคาดีมาก แล้วก็อร่อย อร่อยบรรยากาศดี แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ quote unquote แบบหรูอะไรขนาดเนี้ยแต่เป็นอาหารที่แบบ บ้านๆแล้วก็กินได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็อร่อย อร่อยจริง
นี่ก็เป็นการ wrap up การไปไหว้พระหนึ่งวันนะคะ คือจะบอกว่าทั้งตัวมีกลิ่นธูปนะคะ แล้วหัวก็เหม็นไปหมดเลยนะคะ แต่ว่ารู้สึกอิ่มบุญนะคะ เพราะใช้เวลาตั้งสองชั่วโมงในการไหว้พระนะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปตามรอยกันได้นะคะ เห็นเขาบอกว่าไปทุกคนก็เฮงทุกคนจริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไร แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะ บ๊ายบาย